นิทานสองภาษาชุดซุปเปอร์คิดเด็กดีไม่บูลลี่กัน สวัสดี ฉันชื่อแอชลีย์ ฉันรู้วิธีรับมือกับพวกเด็กเกเรนะ ช่วยสอนฉันรับมือกับพวกเด็กเกเรหน่อยสิ ในป่ามีแต่พวกเด็กเกเรเต็มไปหมดเลย นกแก้วพูด พวกเด็กเกเรมีหลายประเภทเลย ใครบูลลี่เธอหรอเจ้านกแก้ว แล้วพวกนั้นบูลลี่เธออย่างไร แอชลีย์ถาม ในป่ามีเจ้าหมีตัวหนึ่งชอบดึงหางฉันนะสิ ส่วนสัตว์ตัวอื่นๆ ก็ยืนมุงดูเฉยๆแล้วหัวเราะ มันเจ็บจนฉันอยากจะร้องไห้ เจ้านกแก้วบอกแอชลีย์ แย่จริงๆ พวกเราแต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกปลอดภัยและมีความสุข การบูลลี่หรือการถูกบูลลี่ไม่ควรเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เจ้าหมีตัวนั้นกำลังบูลลี่เธออยู่นะ ฉันปฏิบัติต่อผู้อื่นเหมือนที่อยากให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อฉัน ฉันจะสนับสนุนและช่วยเหลือใครก็ตามที่ต้องการความช่วยเหลือ และเมื่อฉันต้องการความช่วยเหลือก็จะมีคนช่วยเหลือฉันเสมอ แอชลีย์บอกเจ้านกแก้ว แอชลีย์รู้ว่าการบูลลี่ทางกายคือการตี การเตะ หรือการผลักผู้อื่น การสร้างความเดือดร้อนด้วยการขโมยของ หรือเอาของผู้อื่นไปซ่อนก็เป็นการบูลลี่ และการบังคับผู้อื่นให้ทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำก็ถือว่าเป็นการบูลลี่เช่นกัน แอชลีย์ไม่เคยบูลลี่ใคร ถ้าเธอเห็นใครถูกบูลลี่ เธอจะบอกให้คนที่บูลลี่หยุดทันที เด็กดีไม่บูลลี่กัน แอชลีย์จะสอนนกแก้วให้รับมือกับการถูกบูลลี่อย่างไร ไปติดตามความสนุกพร้อม 4 ขั้นตอนง่ายๆในการหยุดการบูลลี่แบบ 2 ภาษา นอกจากนั้นหนังสือเล่มนี้ยังสามารถสแกน QR code เพื่อฟังเสียงเล่านิทานได้ด้วยนะ